ครับ
เอาขนมให้เด็กกิน
ใครร้องขนาดนั้นอะ
จริงๆแล้ว เรื่องงานเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะงั้นถามเรื่องของเราก่อนวันนี้ออกขึ้นเวทีร้องเพลงด้วยกัน
โอ้
เอ้ยหวานหวานมุ้งมิ้ง
โอ้ยมุ้งมิ้งไม่
ไม่ได้เตรียมกันมาเลยอ่ะอยู่ๆพี่ไดก็เอาเข้าเลย
ก็จริงๆแล้วนานมากแล้วที่เราไม่ได้ออกอีเวนต์คู่กันเนาะ
ใช่
ครับผมก็ครั้งนี้ก็เห็นว่ามีแฟนคลับของเรามาค่อนข้างเยอะมากๆก็เลย ทนเสียงกรี๊ดไม่ไหวครับผมก็เลยต้องอยู่บนเวทีด้วยกันทั้งคู่ครับ
เคยเขินกันไหมครับเมื่อกี้หมาก
ก็เขินๆนะก็ไม่ได้เตรียมกันมาตอนแรกก็คิดว่าแบบจะขึ้นไปร้องทีละคนอะไรอย่างนี้แต่สรุปว่าก็อยู่ด้วยกันก็ไม่เป็นไรฮะ
เคยนิดนึง
นานๆมาของภาพแบบนี้ทีเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ
แฟนคลับกรี๊ดสนั่นเลยค่ะ
เขินไหมคิมเขินไหม
เขินเขินเพราะว่าเรา
น้องกินแพนเค้กไหมน้อง ยังไงล่ะ
อาคิมเขินไหม
เออ นิดนึงค่ะ
เขินเขาหรือเขินบรรยากาศ
เขินเพราะว่ายังไม่เคยร้องเพลงนี้มาก่อนแล้วก็มาร้องแต่ยิ่งมีแบบ เขาเป็น professional ในการร้องเพลงอ่ะก็มาคุมอะไรอย่างเงี้ยเลยเกรงๆนิดหน่อย
ใคร เราใช่เรา
เหมือนเนื้อเพลงยังมีแบบบอกรักกันบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตามเพลงครับตามเพลงก็
ตาม feel เพลง
เราก็เลือกเพลงมาให้คลึกครื้นกันหน่อยนะ
จริงๆแล้วมันเป็น inner มาจากข้างในไหม
มันก็ง่ายครับ ก็ถือว่า
แล้วข้างล่างเวทีที่บอกรักตามเพลงไหมคะ
ง่าย นะ
แล้วข้างล่างที่บอกรักก็ตามเพลงไหมคะ
ก็ดีครับดีก็ ยังไงล่ะเรา ใครเหยียบอะไรครับวะ
เอาไป เป็นไงครับหลายคนมองว่าเป็นการออกงานคู่ครั้งแรกหลังจากเจอมรสุมมาดราม่าเรื่องแม่มา
อ๋อครับผมก็เป็นการออก ก็ถ้าพูดว่าอย่างนี้ดีกว่าเราออกงานคู่นานที่ไม่ได้ออกด้วยกันมานานแล้วนะครับก็ส่วนเรื่องดราม่าอะไรอ่ะอย่างที่เราตอบไป
มันก็มีตลอดอยู่แล้ว
หลายๆครั้งแล้ว
มีตอนไหนไม่มีมรสุมมัน
<laughs> หลายๆครั้ง นั่นแหละก็เป็นเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็อย่างที่พูดไปหมดแล้วมันไม่มีอะไรครับผมนะฮะก็ทำงานกันปกติไม่มีอะไร
เรื่องเราผ่านปัญหาทำให้คู่เราแข็งแรงขึ้นไหม
แข็งแรงขึ้นไหม
แข็ง
แข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้น
แรงอยู่แล้ว
ก็เป็นปกติของมนุษย์ทุกๆคนนะครับเวลาเจอปัญหาเวลาเจออะไรก็ นะครับก็ต้องทำตัวเองให้มันแข็งแกร่งขึ้นครับโลกนี้มันอยู่ยากครับผม
จับมือกันแน่นกว่าเดิมใช่ไหม
นั่นก็เลยไหมฮะ ก็ถือว่าเราผ่านอะไรมาด้วยกันมาเยอะนะครับผมแล้ว
ค่ะ
ก็ค่อนข้าง เรียกว่าอะไรอ่ะเราก็ผ่านมาได้ทุกครั้งนะครับ
คิมหนูเป็นไรลูกไม่ตอบเลยลูก
ฮะ ให้พี่หมากตอบไง
เออ
ให้กำลังใจยังไงบ้าง ก็ไม่มีอะไรครับก็อย่างที่บอกไปก็คือมันไม่ได้มีอะไรก็คือไม่มีอะไรก็เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันแล้วนะฮะ
จะมีภาพครอบครัวอะไรออกมาเห็นไหม
ก็ถ้า
ยังไงก็มีอยู่แล้วแหละ
ยังไงก็ต้องมีเพราะว่า ก็ไปไปมามาเนาะเชียงใหม่ลำปางอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไปด้วยกันอยู่
เร็วๆนี้จะมีไปเที่ยวไหนกับครอบครัวหัวหมากไหม
อ่า
เร็วๆนี้เหรอ อืมยังไม่ได้มี
เออยังไม่มีมีแต่ plan
อ๋อมี plan ไปทำบุญ
มี plan แต่ว่าเออแต่ว่าคิวไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ครับผมอืม
แต่ที่แน่ๆคือจะมีทริปพาทัวร์ญี่ปุ่น
<laughs> เหรอไปก็ไปบอกเขาว่าไม่ไปแล้วไม่ใช่เหรอหรืออะไร
อะไรไม่ได้พูดเลย
เห็นแบบบอกว่าเออมีคนบอกไม่ไปแล้ว
ก็นี่ไปบอกนักข่าวว่า
หมดแล้วเนี่ย
อย่าสิ
เอ้า
ก็เลยแบบว่าอ้าวเหรอรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ฟังข่าวไง
ไม่ได้ฟังเหมือนกันเขาบอกมาอีกที
ค่ะก็จะมีไปญี่ปุ่นนะคะไปชิมอาหาร เนาะมิชลินอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผม ครับ ไปเพิ่มน้ำหนักซะหน่อย เห็นช่วงนี้ผอม
ทริปนี้จะมีภาพอะไรให้แฟนคลับได้ชื่นใจไหมฮะ
ๆทริปนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ทริปกิน
ทริปกินเราก็อาจจะมีแบบ ไลฟ์อะไรเงี้ยบอกว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วใครวันหลังถ้าใครตามมาอะไรเงี้ย
ให้คนแบบว่าเกลียดเล่นๆว่าเราลงอาหารอะไรอย่างเงี้ย
เออให้คนหมั่นไส้เล่นๆ
หรือว่าเป็นการแบบไปเก็บภาพหวานเพื่อลงแบบไดอารี่ตัวเองหรือเปล่า
<laughs> ครับผม อ๋อจริงๆไม่ได้ตั้งใจอะไรขนาดนั้นครับก็คือหาเวลาพักผ่อนแล้วเนื่องจากเราก็
จริงๆถ้ามุมมันสวยก็ถ่ายเองแหละ
เออเนื่องจากทำงานมาก็ค่อนข้างยาวนานแล้วก็หาเวลาที่จะไปให้ความสุขกับตัวเองบ้าง
เห็นรอบนี้จะไปชิมอาหารมิชลินสตาร์ต้องทุ่มทุนสร้างกี่หลักดีคะเนี่ย
อุ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
โอ๊ย ไม่ขนาดนั้นนะคะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกก็
พอดีมีพี่เขา
มีพี่ที่รู้จักครับผมแล้วเขาพาไปครับ
ที่รู้จักใช่
เริ่มเคลียร์คิวงานเริ่มล็อกวันอะไรหรือยัง
เออ
แบบ
เรียบ
งานเราเอง
เอ่อ
เริ่มเคลียร์งานหรือยัง
ที่จะไป เคลียร์เราค่ะ
ครับ
ที่ออกงานคู่กันอีกรอบนึง
กันอีกทีนึงนะคะ
เดอะมอลล์
ทำไม
บางกะปิอะค่ะ
บางกะปิ
ทำไมช่วงนี้ออกงานคู่ติดๆกันเลยครับ
บังเอิญครับบังเอิญมากก็
จังหวะ
ใช่เป็นจังหวะจริงๆใช่แล้วก็พอเป็นงานคู่เนี่ยเราก็โอเค say yes ไปปกติครับผมก็ดีดีดีแล้วที่ได้ใช่ดีแล้วที่คิวตรงกัน
คิวตรงกันด้วยค่ะ
นะ
อยาก หลายคนอยากรู้ว่าเวลาออกงานคู่อะไรเงี้ย จะเพิ่มขึ้นไหมอะไร
ขอเพิ่มได้ไหมอ่ะ <laughs> ก็มันไม่มันก็แล้วแต่ rate อยู่แล้วครับก็ด้วยปกติ
เป็นปกติอยู่แล้ว
เป็นปกติด้วยเขาให้ทำอะไรบ้างใช่ไหมอยู่เวที ร่วมงานกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันเป็น rate ปกติอยู่แล้วครับก็คิดตามนั้นไม่มีการอะไรเพิ่มอยู่แล้วฮะ
ใช่เป็นเลยปกติอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
โอเคนะ
ครับ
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 เอาไปถามพรุ่งนี้บ้าง
เออแต่พรุ่งนี้ไปไหม
ก็ไปแหละ
ไปไหน
เดอะมอลล์
เดอะมอลล์
ไปใช่ไหม
ไปอ่ะถ่ายรูปลูก
ถ้าไม่ไป